แจกสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะนะจ๊ะ น้ำจิ้มหมูเกาหลีหมูกระทะสำหรับทำกินทำขายนะคะ ใครหาอาชีพค้าขายหมูกระทะเป็นกิโลอยากได้สูตรน้ำจิ้มดูคลิปนี้ให้จบและทำเป็นน้ำจิ้มอร่อยเลยจ้าก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณป้าขาเลาะด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆสูตรสร้างอาชีพนะคะ แนะนำที่กินที่เที่ยว ไปชมวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะใครจะขายหมูกระทะเป็นกิโลนะคะ หรือว่าเป็นชุดเนี่ย เอาสูตรน้ำจิ้มนี่ไปนะคะ ประหยัดอร่อยแน่นอน เราจะเริ่มที่วัตถุดิบนะคะ นี่พริกจินดา 2 กิโลจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาดเด็ดขั้วนะจ๊ะ แล้วตัวต่อไปก็เป็นมะเขือเทศนะคะ เราใช้มะเขือเทศสีดานะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมนะคะมะเขือเทศสีดาเนี่ยมันจะมีสารอย่างหนึ่งรสชาติจะคล้ายๆชูรสเวลาที่เราเคี่ยวเสร็จนะจ๊ะเนี่ยมะเขือเทศสีดาอันนี้คือ 5 กิโลนะคะ ต่อพริก 2 กิโลกระเทียม 1 กิโลเราจะใช้มะเขือเทศสีดาเนี่ย 5 กิโลหรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะลดโค้ดหน่อยก็ใช้สัก3 กิโลแล้วถ้ามีมะกอสุกก็ใส่มะกอสุกแทนได้เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามนะจ๊ะก็วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนจะทำให้ได้เนื้อ ส่วนกระเทียมไทยจะเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นให้หอมฉุนนะขึ้นนะคะ นี่กระเทียมนี่1 กิโลนะคะ ต่อพริก2 กิโลนะคะ เราจะไม่ใส่กระเทียมเยอะเท่าพริกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปจ้าและตัวต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายนะจ๊ะน้ำตาลทรายจะใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้ทรายแดง ใครมีทรายขาวก็ใช้ทรายขาวนะคะ สูตรนี้จะใส่น้ำตาลอยู่ที่2 กิโลจ้าวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำกระเทียมดองนะคะ สูตรนี้ก็ใช้น้ำกระเทียมดองนะคะ2 ขวดนะจ๊ะหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยจ้ะน้ำกระเทียมดองที่ไม่ต้องมีเนื้อถ้ามีเนื้อมันก็จะแพงนะคะ อันนี้เราก็ลดคอร์สนะคะ เพราะว่าเราขายหมูกระทะเป็นกิโลจ้า ใครทำกินก็ใช้แบบที่มีเนื้อได้จะอร่อยมากค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปนะคะก็คือ ซอสพริกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามนะจ๊ะ ใส่ไป1 ขวดนี่เลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าด้วยรสชาติที่ป้าชอบคือยี่ห้อนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยจ้าป้าชอบกิน อันนี้กินกับไข่เจียวก็อร่อยยี่ห้อนี้ นี่ไฮคิวนี่ต้องเข้าแล้วนะโฆษณาต้องมาแล้วนะเนี่ยคุณป้าขาเลาะใช้อยู่ประจำเลยจ้า แล้วเราก็จะยังมีเกลือนะคะ เกลือป่นธรรมดานี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเกลือสมุทรนะจ๊ะ ใครมีเกลือธรรมดาก็ใช้เกลือธรรมดานะจ๊ะ ก็2 ขีดนะจ๊ะเกลือเพื่อความกลมกล่อมจ้า นะจ๊ะ ไว้ต่าง ตกแต่งให้สวยงามงาก็งาขาวทั่วไปหาซื้อได้เอามาคั่วก่อนนะจ๊ะ ไปความอร่อยที่ยั่งยืนความอร่อยที่ถูกปากถูกใจนะคะก็คือ ผงวิเศษนะคะอายิโนโมโตะนะคะ นั่นก็คือผงชูรสนั่นเองนะจ๊ะเขาเรียกว่าผงอะไรนะ
อูมามิ
ผงอูมามินะจ๊ะใส่ ประมาณห่อละ10 บาท2ห่อหรือว่าห่อละ20 บาท2ห่อหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ อันนี้มีของในบ้านก็ใช้ของในบ้านจ้า ต่อไปก็คืออันนี้คือน้ำส้มสายชูนะ คือว่าป้าไม่ได้เอาขวดไปเปลี่ยนก็เลยเอาขวดไปคืนเขาก็เลยกรอกไว้ใส่ขวด น้ำพลาสติก อันนี้2 ขวดนะจ๊ะ ขวดละ750 ml น่ะ2 ขวด ใช้น้ำส้ม เทียมนะคะ หรือใครจะใช้อสรยี่ห้อของแท้ได้ก็ได้ อันนี้แต่ใช้น้ำส้ม ขวดละประมาณ10 บาทนะจ๊ะนะคะ2 ขวดที่ซื้อหาได้ทั่วไป ที่เขาใส่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะเนี่ยขวดละ750 ml 2 ขวดเอามากรอกรวมกันใส่ขวดนี้ก็เลยได้ขวดเดียวนะจ๊ะ แล้วก็มี น้ำอีกนะคะ น้ำเปล่านี่นะจ๊ะ ขวดใหญ่นี่นะจ๊ะ ขวดละ1,500นี่นะจ๊ะ 1.5 ลิตรนี่นะจ๊ะ3 ขวดจ้า เป็น450 มิลลิลิตรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยจ้า อันนี้คือวัตถุดิบคร่าวๆนะจ๊ะ ขั้นตอนการปั่นนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ใส่พริกกับกระเทียมแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ปั่นพริกกับกระเทียมไปก่อนจ้า พอเราพริกกระเทียมเราแหลกได้ที่นะจ๊ะ เราก็ใส่มะเขือเทศ ถ้าใครมีเวลาก็หั่นครึ่งได้นะมะเขือเทศ อันนี้ป้าก็ รีบ นะ ก็เลยใส่เป็นลูกๆ ก็ค่อยๆปั่นไปทีละหน่อยละหน่อยนะจ๊ะ เครื่องปั่นอันนี้ใช้ดีมาก10 กว่าปีแล้วประมาณ 11-12 ปีนะ เครื่องปั่นตัวเนี้ยฟิลิปคุณผู้ชมซื้อประมาณ 1,300 ใช้ดีใช้ดีมาก ทนทาน หาเงินให้เยอะแยะ ตอนนั้นขายกาแฟปั่นขายน้ำปั่น ตอนนี้ก็มาขายของก็ ปั่นอะไรได้เยอะแยะเนี่ย โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่หม้อก่อนนะจ๊ะ เรายังไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรนะจ๊ะ เราแค่ปั่นพริกกระเทียมมะเขือเทศก่อนนะจ๊ะ พวกเกลือชูรสน้ำตาลอะไรนี้เรามาใส่ทีหลังนะจ๊ะ นี่นะคะเราปั่นพริกกระเทียมมะเขือเทศแล้วนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาเติมวัตถุดิบส่วนอื่นลงไป นี่ก็คือเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ นี่เกลือ2 ขีดเกลือป่นนะคะ เราสามารถชิมก่อนแล้วก็ ลดเพิ่มได้ตาม รสที่เราชอบนะจ๊ะ แต่อันนี้ให้สูตรคือสูตรกลางๆจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะจ๊ะ ใครมีน้ำตาลทรายแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะจ๊ะ ไม่ได้ตายตัวพอดีบ้านป้ามีน้ำตาลทรายแดง ป้าก็ใช้น้ำตาลทรายแดงจ้ะ นะคะ2 กิโลใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยนะจ๊ะชูรสนะจ๊ะ ป้าใส่ก็ประมาณซองละ10 บาทนะจ๊ะ2 ซองหรือ20 บาทนั่นเองนะจ๊ะ ใส่ไปเลย ถ้าใครไม่ชอบเยอะก็อาจจะใส่ซองละ5 บาทนะคะทำกิน5 บาท2 ซองหรือ5 บาทซองเดียวก็ได้แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยนะจ๊ะ อันนี้ป้าทำขายนะจ๊ะ ป้าก็ทำรสกลางๆจ้ะ ตามด้วยซอสพริกนะจ๊ะเนี่ย ซอสพริกใส่ลงไปนะจ๊ะ เมื่อกี้ลืมกดอัดค่ะคุณผู้ชมขา นี่เทซอสพริกลงไปละ ล้างขวดด้วยของแพงนะจ๊ะ เอาน้ำล้างขวดเอาด้วยจ้า ตามด้วยน้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูที่ว่านั่นแหละค่ะ 750 ml 2 ขวดนะจ๊ะ ขวดแก้วนะคะ ที่เขาขายนะคะ ใครอยากซื้ออสรก็ได้จ้ะ ขวดพลาสติกขวดเพชรอย่างนั้นนะคะ2 ขวดนะจ๊ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะจ๊ะ ถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ทีหลังไหมไม่นะคะ เราสามารถเอาไปปั่นกับพวกพริกกระเทียม มะเขือเทศเราได้เลยนะจ๊ะ น้ำกระเทียมดองน้ำส้มน้ำเปล่าเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ ปั่นด้วยกันได้ หรือถ้าว่าเราปั่นอย่างอื่นเสร็จแล้วเรามาเทใส่ทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าต้องปั่นนู่นก่อนแล้วมาใส่อันนู้นทีหลังไม่ใช่นะคะ เอาน้ำกระเทียมดองเอาน้ำส้มเอาน้ำเปล่าปั่นพริกมะเขือเทศได้เลยจ้ะ เพราะมันเป็นน้ำมันจะช่วยให้การปั่นของเราง่ายขึ้นนะจ๊ะ ใส่ทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นตั้งไฟนะจ๊ะ จะต้มน้ำไปสักพักแล้วเราก็คั่วงาข่างัวมาใส่นะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะคั่วงาก็ใช้คั่วใจเย็นๆงาจะได้หอมนะจ๊ะ นี่จ้า ค่อยๆคั่วนะจ๊ะคั่วพอได้กลิ่นหอมแล้วก็เอามาใส่ในหม้อน้ำจิ้มเรานี่นะจ๊ะน้ำจิ้มนี่เราตั้งไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เนี่ยนี่คือน้ำจิ้มนะจ๊ะ ที่เราจะ ทำหมูเกาหลีกันทำขาย นะคะคุณป้าขายหมูกระทะนะจ๊ะ เป็นกิโลชั่งกิโลนี่คือสูตรทำมาหากินนะจ๊ะใครต้องการอาชีพก็ นี่เลยจ้ะสูตรน้ำจิ้มทำเองอร่อยนะจ๊ะ ทำกินทำขายได้จ้า ทำกินก็ลดสูตรเอาทำขายก็สูตรนี้แหละจ้ะแซ่บนัว นะ อันนี้ข้าวคั่วงานะจ๊ะเอาไว้ใส่ในน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนนะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ส่วนผสม ลงตัวเคี่ยวเหนียวเข้ากันนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จจ้า
นี่นะจ๊ะหลังจากเคี่ยวไป3 ชั่วโมงนะจ๊ะเราก็จะได้น้ำจิ้มเป็นสีแบบนี้นะจ๊ะพริกเพิกที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเหี่ยวยุบตัวไปเนี่ยค่ะเนี่ยให้น้ำจิ้มเราออกข้นเหนียวนิดนึงนะคะอันเนี้ยเคล็ดลับถ้าอยากให้มันข้นก็จะใส่แป้งลงไปได้นะคะ พวกแป้งข้าวโพดแป้งมันนะตอนนี้เราได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็ใส่งา ที่เราคั่วลงไปจ้ะนี่จ้ะใส่ลงไปเลยตอนร้อนๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วถ้าเราใส่ตอนหม้อเย็นๆเดี๋ยวมันจะทำให้ น้ำจิ้มเราเสียได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรนะคะเราทำแบบว่าทำแบบ วันต่อวันอันนี้ก็ขายประมาณอยู่ในตู้เย็นเราเก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะน้ำจิ้มสูตรนี้อยู่ในตู้เย็นได้อาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ไปกรอกใส่ขวดนะคะขายขวดละ25 บาทนะคะแล้วก็แจกไปกับน้ำจิ้มไปกับชุดหมูกระทะอีกนะคะก็จะแจกไปเป็นถุงๆนะคะถ้าใครไม่พอก็จะต้องซื้อเพิ่มนะคะเพราะว่าค่าวัตถุดิบของอะไรนี้มันแพงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะทุกท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะลองทำดูหมูกระทะทำขาย ก็นี่แหละค่ะใช้สูตรน้ำจิ้มนี้คุณป้าขายทำเงินมานักต่อนนักขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ